ครับพี่น้อง คลิปนี้สิพาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนาพี่น้อง เนี่ย พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งนา หลังจากฝนตกแฮงพี่น้อง ก็เลยสิลงไปลงเบิ่งไอ้ มัน เป็นตาได้หว่านปุ๋ยบ่พี่น้อง ตามมาพี่น้อง กะบรรยากาศกะสิค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกะสิหายแล้ว มืดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย พี่น้องเห็นบ่ เขามีแต่หญ้าเลยพี่น้องเอ้ย เอาปุ๋ยมาหว่านใส่หญ้าจั่งใดเนาะ โอ้ มีอยู่พี่น้อง มีน้ำอยู่หน่อยหนึ่ง นี่ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ก็จะมีแล้วพี่น้อง ตรงนี้ไหม หญ้ามันคัก เสียงเขียดฮ้องแก๊ดแก๊ดแก๊ดเลยพี่น้องนะ เนี่ย บรรยากาศพี่น้องเอ้ย ตอนแลงๆ 5 โมงกว่าๆ พี่น้อง ห่างหายหลายมื้อบ่ได้ลงคลิปเลยพี่น้องเอ้ย เลยพาพี่น้องมาย่างเลาะเบิ่งนาอีก ป่าข้าวหรือป่าหญ้าพี่น้องเอ้ย คือแดงจึ่งๆ ตามมาพี่น้อง ตามมา โอ้ มีแน่แล้วพี่น้องเอ้ย มีแน่แล้ว มีแน่แล้ว เกือบจะหว่านปุ๋ยได้แล้ว รอมันท่วมจักหน่อย นี่มันต้องน้ำสระเต็มก่อนพี่น้อง น้ำสระยังบ่ทันเต็มเลย มันก็บ่อยู่ปานใด ถ้าน้ำสระเต็มมันก็โอเค เนี่ย น้ำสระตัวนี้มันต้องเต็มก่อนพี่น้อง มันถึงจะอยู่ หนทาง สภาพหนทางประมาณนี้แหละพี่น้อง ทางไปไฮ่ไปนา น้ำมันต้องเต็มก่อน ข้าวเพิ่นคือเขียวดีแท้พี่น้อง มันปลาบืนขึ้นมา ปาดหญ้า หญ้าคักหญ้าแน่แท้พี่น้องเอ้ย แนมบ่เห็นต้นข้าวเลย หว่านจั่งใดเนี่ย นี่ล่ะ นาหว่านผลเสียเป็นซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาไว้ ถ้าปีใดมันแล้งหัดน่ะ มันบ่สบอะ ผลตอบแทนมันก็สิมาแบบนี้พี่น้อง ถ้ามันถือว่ามีเวลาก็ดำเอาโลดพี่น้อง เฮาบ่ต้องลงทุนปุ๋ยหลายนำ ถ้าดำ นาดำกับนาหว่านต่างกัน ว่ามันป่าหญ้าล้วนๆนะพี่น้องเอ้ย
ใส่ปุ๋ยแล้วบ่
ใส่ปุ๋ยจั่งใดนาย เบิ่งว่า มันบ่มีน้ำจักหน่อย โตสิใส่จั่งใดปุ๋ย
ใส่เลย
ฮะ แต่ว่าสิใส่นั่นล่ะ ก็รอเบิ่ง มันตกมาอีกบ่มื้อแลงนี่ ซื้อมาไว้แล้วปุ๋ยล่ะ น้องชายเพิ่นท้วงพี่น้อง ใส่ปุ๋ยหยังเพิ่นว่า ใส่จั่งใด คนหนึ่งก็เฮ็ดงานเนาะ ก็รอเบิ่งจังหวะก่อน ใจเย็นๆ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันกำลังจะมี น้ำ ย่างยากพี่น้อง ทางกันเลย งามแล้ว แต่ก็พอกระเทินนะพี่น้อง ก็สิออกแดงๆนะ ว่าทันได้กินปุ๋ยพี่น้อง เดี๋ยวหว่านปุ๋ยลงไปกินก็สิโอเคแน่ ขึ้นมา ถืกคิงแต่เขาเจ้าเฮ็ดอ้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ทางพุ้นเพิ่นก็เขียวอยู่พี่น้อง นี่ป่าหญ้ามันรกฮ้ายแฮงปีนี้ ขนาดตัดแล้วเด้นี่ ตัดแล้วสบจังหวะพอดีฝนบ่มาซั่นแหละ งานงอกเลยตั๊ว เนี่ย มันต้องน้ำท่วมเลยพี่น้อง หญ้ามันจั่งสิยุบ ตัดไปให้งัวเทื่อหนึ่งอะเด้ ดูสภาพนี่ แต่ว่าพวกหญ้าอันแบบหนึ่งมันก็ยุบอยู่พี่น้อง แต่มีแต่หญ้านี่แหละมันบ่ยุบ โอ้ย น้ำมาหนทาง โหงว่าจะพืดพืดเลย เจ้าตัดหญ้าให้งัวพี่น้อง ทางเลย สานี่ก็มาหกคักแท้พี่น้อง เบิ่ง มันถนนนี่หยัง <laughs> ถนนนี่หยังคือน้ำไหลแท้ โอ้ หกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาตัดดอก ปาด สาเด้อพี่น้อง แนมบ่เห็นเลย ป่าผักบุ้ง ป่าผักบุ้ง เอ้า ถนนคอนกรีตป้ายหายไปไสล่ะ ล่มบ่ อย่าบอกว่าล่มเด้อ ป๊าด คือหกคักแท้พี่น้อง ว่าจะมาใส่เบ็ดอยู่ เปิด เออ มีน้ำแน่ล่ะพี่น้อง ปลาออกมาปุ๊บ นี่กันแค่นี้พอตัดให้งัวอยู่พี่น้อง หาได้ เดี๋ยวแนมไว้ แนมไว้ ป๊าด หญ้าไหม อ้าว คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องย่างเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำยามแลง กะมักกะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ